หลังที่ให้ตบ ลูกตรงเยอะๆแล้ว ต่อไปก็คือ ตบลูกตรงระยะนี้แหละเอาเหลี่ยมตรงอย่างเดียวก่อนนะ เอาสัก18 นิ้ว18 นิ้วก็ประมาณเนี้ย แทง stop shot เพื่อสร้างโอกาส การเดินขาวในครั้งหน้า เอาลูกตรงก่อนนะอย่าคิดว่ามันหมูจริงแต่มันมีประโยชน์สำหรับในการสอนช็อตต่อไปแทง stop shot พอจบ stop shot ในที่นี้คือแทง จด C ต่ำกว่า C สักครึ่งหัวคิวแล้ว stop shot ฟังเสียงนะไม่แรงนะ หยุดแบบนี้พอ หยุดแบบนี้พอ ฟังเสียงให้ดี เข้าเหลี่ยมเหมือนเดิมสายตา เอาคลิ่ง สายตา ขาวหยุด stop shot คือ stop แค่นี้พอ จด C ลงไปสักครึ่งหัวคิว ฟังเสียงนะ เสียงนี้พอ ไม่ใช่ stop shot โดย เสียงแบบนี้นะ stop เหมือนกัน ไม่ใช่อย่างนี้ตลกไม่ใช่ทุบหินเอาแค่นี้ก่อนแทงแค่นี้ก่อนแทงให้เสียงเป็นแบบนี้ มันเอาไว้ทำอะไรเดี๋ยวบอกเลยดีกว่า แต่ให้แทง stop shot ให้เสียงเป็นอย่างนี้ แค่นี้พอ อย่าให้รู้ว่า stop shot หรือลูกหยุดอยู่กับที่ในระยะนี้ หยุดแบบนี้ ไม่เอา ไม่จะเป็น นะ ถ้าแทงลูกนี้ได้จนชินยังไม่เดินหน้ายังไม่ถอยหลังเอาแค่นี้ก่อน นะ เพราะต่อไปอ่ะเวลามันเป็นเหลี่ยมขึ้นมาเนี่ยถ้าเราแทงตรงนี้จนชินแล้วเนี่ยเวลาเป็นเหลี่ยม3/4ขึ้นมาเนี่ยนะ อีกหนึ่งลูก3/4เนี่ย ตรงเนี้ย นะ ขาวอ่ะ จะมาหยุดอยู่ตรงนี้แทนมันจะทำมุมฉากอยู่ตรงนี้แทนไม่เกิน1 ฟุต ถ้าเหลี่ยม3/4แทงเสียงแบบเมื่อกี้ ขาวจะทำมุมฉากกับหลุม เต็มใบเสียงเมื่อกี้นะขาวจะทำมุมฉากกับหลุม จุดสตันต่ำกว่าซีนิดนึงโดยไม่น่าจะเกินสติ๊กเกอร์ เพื่อมันอาจจะกินลูกนี้อย่างนี้ไม่เอาไม่ต้องลำดับสีนะอย่ามาดราม่านะแทงให้ดูเฉยไม่ใช่แทงช่องทำไมแทงเหลือง เสียงเมื่อกี้นะ เป๊ะใช่ไหมเอาไปกินลูกนี้เพราะฉะนั้นถ้าแทงลูกเมื่อกี้ไม่ได้ มันจะวิ่งไปถึงชมพูนู่น ไอ้ที่บอกอย่าแทงตูมตูมเนี่ย สมมติเรา stop shot เมื่อกี้เราแทงแบบนี้มันจะไปอยู่หน้าชมพูแทน มันง่ายเลยเนี่ย แทงตรงนี้ได้ แล้วเดี๋ยวต่อไปมันจะไปดำจากจุดนี้ไปดำเดี๋ยวจะมีเดินหน้าถอยหลังเฉพาะเต็มใบก็ทำได้แค่นี้แต่ stop shot อย่าไป stop แบบตูมตูมแทงแค่นี้ให้ได้แบบ ฟังเสียงให้ดีนะ stop shot นะ อย่าหยุดแบบนี้นะอย่าหยุดแบบ ดังนะโดซีลงสัก ครึ่งหัวคิวแทง เสียงแค่นี้พอถ้าเป็น3/4ก็จะมาอยู่ตรงนี้ ยังไม่ขึ้นไปยังไม่ต้องไปถามเอาแค่นี้ก่อน นะ stop shot ประโยชน์มากจะบอกให้ โอเคนี่คือวิธีซ้อม อาจารย์แหยมบอกมาครับ